โลกก็เข้าข้างไทยทันที และตอนนี้สื่อมวลชนระดับโลกเข้าข้างเราแล้ว หลังจากที่เราเอาไข่ F16 นะคะ ไปวางที่นะปอยเปตเป็นสถานที่คาสิโน เป็นสถานที่สแกมเมอร์ของระดับโลก พาดหัว BBC เปลี่ยนแปลงค่ะ บอกว่ากองทัพไทยซัดแหลก ในพื้นที่สแกมเมอร์ระดับโลก ตรงปอยเปตเมืองสแกมเมอร์ ซึ่งสร้างความเสียหายให้ประชาชนระดับโลก ให้ทุกคนทราบก่อนนะคะ ขออัปเดตสถานการณ์โลกให้ทุกคนทราบก่อน ข้อที่ 1 ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเอาไข่หลังจากที่เรานะคะปฏิบัติการกองทัพอากาศร่วมมือกันกับกองทัพเรือและร่วมมือกันกับกองทัพบก และโดยการบัญชาการของกองบัญชาการทหารสูงสุด 3 เหล่าทัพนะคะ รวมทั้งนะคะ3เหล่าทัพนะคะประสานงานกันอย่างดีดักมากเลยนะคะ ปรากฏว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการนะคะรบพร้อมกันทั้ง3เหล่าทัพ ปรากฏการณ์ครั้งแรกนี้นะคะ เป็นการรบพร้อมกันทั้ง3เหล่าทัพ ดูปากดร.มัลลิกาอีกทีนะคะ เป็นการรบพร้อมกันทั้ง3เหล่าทัพ ก่อนหน้านี้จะเป็นการรบพร้อมกันเมื่อครั้งที่ผ่านมาตอนสมัยรัฐบาลแพทองธาร ตอนนั้นเรารบพร้อมกัน2เหล่าทัพ แต่ตอนนี้ประสานเสียงพร้อมกัน3เหล่าทัพ คือบกเรืออากาศ ยุทธปัจจัยต่างๆ เราเอามาใช้จนครบนะคะ และก็ยังไม่ครบเหลืออีกนิดหน่อย วันนี้นอกเหนือจากกริปพินและนอกเหนือจากนะคะ F16 ซึ่งเป็นนะคะเครื่องบินรบของเราเนี่ยนะคะฝูงใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ปฏิบัติการแล้วเนี่ยนะคะ ล่าสุดนะคะมีเครื่องบินรบอีกอันหนึ่งค่ะ มาจากจังหวัดนครสวรรค์มาแล้วค่ะ ฐานจอดอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้คุณพี่เขาขึ้นบินเรียบร้อยแล้วก็สง่างามเต็มท้องฟ้าไปหมดแล้วนะคะ ก็มีการนะคะส่งเสบียงเลียงผาบรรดาพวกไข่ไดโนเสาร์ไปวางตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งและล่าสุดหลังจากที่เราออกปฏิบัติการได้ประมาณวัน2วัน3วัน แล้วปรากฏปัจจุบันนี้นะคะพาดหัวของหนังสือพิมพ์บรรดาพวกสื่อมวลชนสายฝรั่ง สื่อมวลชนสายฝอทั้งหลายตอนนี้มีการพาดหัวเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เข้าข้างประเทศไทยอย่างเต็มสูบเต็มที่เลยค่ะ อะไรรู้ไหมคะ ปรากฏว่าปฏิบัติการหลังจากที่เราเนี่ยนะคะเอาไข่ F16 ไปวางนะคะเอาไข่ F16 นะคะไปวางที่นะคะปอยเป็ด ซึ่งเป็นสถานที่คาสิโนเป็นสถานที่สแกมเมอร์นะคะของระดับโลก ซึ่งทุกคนรู้ว่าอยู่ตรงปอยเป็ด ปรากฏว่าหลังจากปฏิบัติการไข่นะคะของ F16 ไข่กิฟพินปล่อยลงบนหัวกระบาลของเจ้าของตึกนะคะที่ปอยเป็ดประมาณหลายตึกตะลึงตึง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 พาดหัว BBC เปลี่ยนแปลงค่ะ บอกว่า กองทัพไทยซัดแหลก ในพื้นที่สแกมเมอร์ระดับโลก กองทัพไทยซัดแหลก ซัดแหลกซัดละเอียดตรงปอยเป็ดเมืองสแกมเมอร์ซึ่งสร้างความเสียหายให้ประชาชนระดับโลก กองทัพไทยปฏิบัติการเด็ดขาด กระจุยกระจาย สำหรับปอยเป็ดแต่ละตึกซึ่งได้มีการซ่อน บรรดาพวกอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆอยู่ตรงจุดนั้นภายใต้สมรภูมิ ระหว่างเขมรกับประเทศไทย ตอนนี้พาดหัวข่าวเปลี่ยนแปลงไปในทิศทาง positive thinking และบวกบวกต่อประเทศไทย ตอนนี้นะคะ หลังจากที่โลกเนี่ยเชื่อเขมร แล้วก็โลกเนี่ยเชื่อบรรดาอีพวกบริษัทล็อบบี้ยีสต์นะคะ ที่ซื้อข่าวโดยที่ฮุนเซนบริหารจัดการลูกของอีฮุนเซน ลูกของฮุนเซนบริหารจัดการนะคะ ปฏิบัติการซื้อข่าวปฏิบัติการในการใช้บรรดาพวกบริษัทล็อบบี้ยีสต์ในการซื้อพื้นที่สื่อระดับโลกลงมาโดยตลอดเป็นระยะเวลาเป็นปีๆวันนี้นะคะ ปรากฏความอดทนของกองทัพไทยก็ มีขึ้นอดทนจนกระทั่งวันนี้ปรากฏว่า ประเทศไทยสง่างามบนพื้นที่โลกค่ะ เพราะสื่อมวลชนสายฝอ ไม่ใช่สื่อมวลชนสายประเทศไทยนะคะ แต่สื่อมวลชนสายฝอสายฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็น BBC CNN ไม่ว่าจะเป็นอาจาซีล่าไม่ว่าจะเป็นอะไร สื่อมวลชนสายฝรั่งทั้งหมด ได้มีการพร้อมเพรียงกันพาดหัวว่า กองทัพไทยปฏิบัติการ ตะลึงบึ้งตะลึงบึ้ง แหลกละเอียดกระจุยกระจาย ตึกแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นพวกมิจฉาชีพระดับโลก ปรากฏว่าพอปฏิบัติการนี้เกิดขึ้น โลกก็เข้าข้างไทยทันที และตอนนี้สื่อมวลชนระดับโลกเข้าข้างเราแล้ว และตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็ปรากฏว่ายืนอยู่นิ่งๆ ไม่ปากมากอีกต่อไป และตอนนี้ก็ปรากฏว่าอีนะคะอันวาก็ยืนนิ่งๆ ไม่ปากมากอีกต่อไป ส่วนสีจิ้นผิงก็ยืนนิ่งๆ เหมือนราชสีห์มองดูว่าพวกมึงทำอะไรกัน แล้วก็ไม่ได้ปากมากอีกต่อไป และตอนนี้ทั้งฝ่ายประเทศจีน และทั้งประเทศอเมริกาต่างฝ่ายต่างส่งรัฐมนตรีต่างประเทศของตนเนี่ยเข้ามาเจรจากับรัฐมนตรีสีหศักดิ์พวงเกตแก้วของประเทศไทย เพื่อที่จะให้มีการเจรจาหยุดตะลึงบึ้งกันนะคะ แต่ปรากฏประเทศไทยก็บอกว่าเราเนี่ยนะไม่ใช่ว่าไม่พร้อมเจรจานะคะ เราไม่ได้ปิดประตูเจรจา แต่ว่ามึงก็ไปให้ไอ้เขมรมันหยุดก่อนสิมันยิงมันตะลึงบึ้งใส่หัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่กูอยู่ในตอนนี้มันตะลึงบึ้งใส่หัวกระบาลพวกเราอยู่ในตอนนี้ทุกเมื่อเชื่อวันนะถ้าเกิดเพียงแก่ง่ายนิดเดียว คุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยวันนี้นะคะสีหศักดิ์เขาบอกว่ามันก็ง่ายนิดเดียวถ้าเกิดว่าจะให้เราหยุดอ่ะ ก็มันตอนนี้เนี่ยมันสาดใส่มาเนี่ยเราก็ต้องต่อต้านเราก็ต้องตอบโต้ตอบโต้ตอบโต้ตอนนี้เราตอบโต้ตอบโต้ตอบโต้แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดจะหยุดก็ง่ายนิดเดียว พวกคุณก็ พวกคุณก็ให้อีคแมเนี่ยมันถอยไปสิ นี่มันแผ่นดินไทย ถ้ามึงจะหยุดง่ายนิดเดียวมึงก็แค่หยุดตะลึงบึ้งพอไม่มีเสียงตะลึงบึ้งมึงดูจากดาวเทียมได้เลยแต่ถ้ามึงเนี่ยส่งสัญญาณมาตะลึงบึ้งมากูก็ตะลึงบั้งกลับถ้ามึงตะลึงบึ้งมากูก็ตะลึงบั้งกลับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมึงแวบแวบมากูก็แวบแวบกลับถ้าเกิดมึงเนี่ยนะโงหัวจะรวยของมึงขึ้นมานิดเดียวกูก็ทุบหัวจะรวยของมึงก็แค่นั้นเองดังนั้นง่ายนิดเดียวถ้าเกิดคแมจะหยุดนั่นก็คือหยุดที่มึงค่ะ ค่ะ รัฐมนตรีสีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะคะไม่ได้พูดดุดันเหมือนกับดร.มัลลิกาพูดหรอกแต่ว่าแปล ให้แปลความภาษาอังกฤษที่สีหศักดิ์สปีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแปลประมาณที่ดร.มัลลิกาเล่าเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะแปลแบบนั้นแหละค่ะ โอเคนะคะจบข่าวค่ะ และก็นอกจากนั้นแล้วนะคะวันนี้วันที่19นะคะพรุ่งนี้20มะรืน21นะคะถ้าภายในวันที่20กับ21 2วันนี้นะคะน่าจะเป็นปฏิบัติการครั้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะนั่นก็คือถ้าเรายึดเบ็ดเสร็จเนิน350ซึ่งเป็นเนินสุดท้ายและก็เป็นสถานที่นะคะยันเป็นสถานที่ที่ทหารเขมรยันเป็นสถานที่สุดท้ายพอปฏิบัติการ350เบ็ดเสร็จเด็ดขาดตอนนี้ยึดได้เบ็ดเสร็จ 100% แล้วนะคะเพียงแต่มันจะมีบางส่วนเนี่ยนะคะมันซ่อนตัวอยู่ในถ้ำในซอกในหลืบแล้วมันออกมาไม่ได้แต่เราได้ตัดเสบียงเลียงผาแล้วถ้าเกิดไม่ออกมานะคะถ้าเกิดทหารเขมรที่ซ่อนอยู่ในถ้ำไม่ชูมือขึ้นแล้วออกมา ถ้าไม่ชูมือขึ้นแล้วออกมา แน่นอนค่ะ ปฏิบัติการอีก2วันของเราก็คงจะต้องปล่อยไข่เพื่อปิดประตูถ้ำค่ะ ปรบมือให้กับกองทัพไทยทุกคนค่ะ ทหารไทยของเราเก่งที่สุดในโลกทหารไทยของเราบ้านข้าเจ้าพะเยาก็มาทหารไทยจากค่ายขุนเจืองก็มาทหารไทยจากค่ายกาวิละเชียงใหม่ก็มาทหารไทยจากค่ายพญาเมงลายเชียงรายก็มาทหารไทยนะคะจากค่าย สุรศักดิ์มนตรีจากจังหวัดลำปางก็มาทหารไทยจากภาคใต้ก็มาทหารไทยจากปัตตานีก็มาทหารไทยทุกเหล่าทัพรวมกันเป็นการสามัคคีทุกหมู่เหล่ารวมส้นตีนรวม สัมภวุธต่างๆรวมทุกอย่างแล้วเป็นการรบอย่างมีชั้นเชิงกลยุทธ์กลศาสตร์และเราก็คือนะคะมีชัยชนะอยู่ ตรงปากปลายอุโมงค์อยู่ที่กำลังเห็นอยู่แล้วค่ะแต่ขณะเดียวกันในเมื่อสงครามยังไม่จบเราจะมา นับชัยชนะยังไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องเอาให้เสถียรแล้วก็ตกผลึกซะก่อนแต่อย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่ดร.มัลลิกาเล่ามาทั้งหมดนั้นเป็นสถานการณ์ที่มีมาจนถึงวันนี้วันที่19 ธันวาคม 2568 ค่ะ สิ่งเดียวที่ดร.มัลลิกาอยากจะบอกว่านะคะ ทุกคนขอให้รู้ไว้นะคะว่า ลูกๆหลานๆของชาวบ้านที่เขาไปเป็นทหารเกณฑ์ก็ดี เป็นทหารยศจ่ายศ10ก็ดี คุณเชื่อไหมคะ แม้กระทั่งทหารที่ยศนายร้อยแล้ว หรือทหารที่บางทีไต่เต้าจากการเป็นนะคะทหารที่ไปเรียนในโรงเรียนนายร้อยก็ดีอะไรก็ดีนะคะ ดิฉันอยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่า มันมีแค่ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ประมาณสัก 5% 10% เท่านั้นเอง ที่ฐานะทางบ้านเขาจะพอสมควรจะพอดีพอดี แต่ที่เหลือทหารส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนฐานะทางบ้านไม่ดี ส่วนใหญ่เป็นลูกชาวไร่ ลูกชาวนา และพวกเขาเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าสมัครมาบ้างผ่านออนไลน์ สมัครเข้าเป็นทหารเกณฑ์ สมัครเกณฑ์ทหารผ่านออนไลน์ หรือไม่ก็คือถูกคัดเกณฑ์มาบ้างอะไรต่างๆ แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ คือสภาพครอบครัวทางบ้านเขาไม่ได้มีความพร้อม แต่สิ่งที่เขามียิ่งใหญ่มากกว่าลูกท่านหลานเธอทั้งหลายที่อยู่ในสังคมประเทศนี้ มากกว่าบรรดาพวกเสื้อส้มเสื้อแสงเสื้อแดงเสื้อสารพัดสีที่อยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็ปากมากนะคะ ไม่เรียนรอดอเสือกหนีทหารเกณฑ์ แล้วก็ขึ้นศาลก็ไปเถียงศาลเขา แล้วก็ด่าเจ้าเฝ้าแต่อะไรต่างๆ ทั้งหลาย ด่าเจ้าเฝ้าแต่จะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตัวเองจะได้เปรียบต่างๆ เหล่านี้นะคะ ใจของไอ้คนพวกนี้สู้ใจทหารเกณฑ์น้อยๆ อายุ 18 19 20 ที่มาจากต่างจังหวัด แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดไม่ได้เลยแม้แต่น้อยหนึ่ง